บ่ายวันเสาร์ แดดแรงจนดินแตกระแหง ใต้ต้นมะขามหน้าบ้าน มีเสียงหัวเราะเล็กๆดังขึ้น พี่ต้นกล้า เล่นขนมครกกันไหม เอาสิ วันนี้น้องต้องเป็นแม่ค้าตัวจริงแล้วนะ ของเล่นของพวกเขาไม่มีแบรนด์ ไม่มีถ่าน ไม่มีหน้าจอ มีแค่ฝาหม้อ ตะหลิวพลาสติกกับดินชุ่มน้ำที่ขุดจากหลุมเล็กๆ นี่คือเตาขนมครกของแม่ค้าลูกแก้ว แล้วพี่จะเป็นลูกค้าคนแรก ไส้มะม่วง ไส้ใบเตย และต้นหอม หรือที่จริงก็คือหญ้ากับดอกไม้แห้งๆ ลูกแก้วทำหน้าจริงจังเหมือนเปิดร้านอยู่หน้าตลาด ร้อนๆจ้า ร้อนๆ ขนมครกไส้พิเศษ มีนมราดด้วยนะคะ พี่ขอสองคำ ใส่นมเยอะๆ ลมพัดผ่านเบาๆ พาเอากลิ่นดิน กลิ่นฝัน ลอยอบอวน ร้านขนมครกของลูกแก้ว เหมือนกลายเป็นเรื่องจริง พี่ต้นกล้ายิ้มกว้างในร้านเล็กๆ ที่ไม่มีใครเห็นนอกจากพวกเขาทั้งสองคน แดดเริ่มอ่อน ลมเย็นพัดผ่านลานดินเงียบๆ พี่ต้นกล้า หืม โตไปลูกแก้วอยากจะเปิดร้านขนมครกจริงๆนะ ได้สิ แล้วพี่จะซื้อทุกวันเลย บางครั้งความฝันอันยิ่งใหญ่ อาจเริ่มต้นจากลานดินเล็กๆหน้าบ้านก็ได้